สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคนมาเด้อค่ะ มื้อนี้มากินแกงเห็ดขอนขาวใส่ผักหวานใส่บวบนำยายน้อยอีกหนึ่งวันค่ะ แซ่บๆ กันโลด มื้อนี้ก็ได้มาเด้อ มาเด้อ มีผักหวาน มีเห็ดขอนขาว มีบวบจ้า มื้อนี้หั่น มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกันเลยค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีเป็นทางการเด้อค่ะเด้อ หลังจากที่ยายน้อยต้มปลาสลิดไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ ปลาสลิดซื้อมาตั้งแต่พู้นแหละ ยังบ่เบิดค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็จะใส่ลูกโดด ใส่ตะไคร้ลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่ลูกโดด ใส่ตะไคร้ลงไปแล้ว ก็จะใส่ผงชูรสค่ะ มื้อนี้ก็จะบ่ใส่หลายปานใดเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วนี่หั้นใส่หลายโพด <laughs> ยายน้อยบ่ได้ใส่แว่น ยายน้อยก็บ่เห็นเนาะ ยายน้อยก็ซิดเอา ซิดเอา แล้วมันก็ลงหลายโพดค่ะพี่น้องเอ้ย ยายน้อยก็บ่ได้กินหลายปานใดเด้ผงชูรสหั่น หิวข้าวเที่ยงแล้วค่ะ ยังบ่ทันได้กินข้าวเทื่อ อันนี้จะเป็นรสดีเฮาเนาะค่ะเนาะ ใส่รสดีลงไปนิดนึงค่ะ ใส่บ่หลายจ้ะ ใส่แค่นี้ ใส่รสดีแล้ว แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายน้อยจะบ่ใส่เกลือจ้ะ จะใส่น้ำปลาร้ากับใส่น้ำปลาก็พอ บ่ใส่เกลือ เพราะว่าปลาสลิดเพิ่นก็อยากเค็มแด่แหละเนาะจ้ะเนาะ ยายน้อยต้มไว้แล้วเด้อ ปลาสลิดเฮา ต้มนัวๆ ต้มใส่แก๊สใหญ่จ้ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าเน้นๆ เลยจ้ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆ น้ำปลาร้าแซ่บๆ เน้นๆ ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ อันมื้อนี้หั้นมีน้ำยานางแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ น้ำยานางยายน้อยข้นๆ เลย เขย่าขวดก่อนเด้อ <laughs> น้ำยานางยายน้อยไปตลาดสำโรง ยายน้อยซื้อใบมันมาปั่นใส่ตู้ไว้ค่ะ นี่ค่ะ เทลงไปแบบนี้ จักหน่อย FC เพิ่นก็สิบอกว่ายายน้อยบ่ใส่น้ำยานางอีก ยายน้อยจะเป็นคนที่ขาดน้ำยานางบ่ได้ บ่ว่าสิแกงเห็ด บ่ว่าสิแกงหยังก็ตาม แกงหน่อไม้ แกงผักหวาน แกงเห็ด แกง คือทุกอย่างอะ ประเภทแกงเนี่ย ยายน้อยจะขาดน้ำยานางบ่ได้เด้อจ้ะ พี่น้องป้องปายค่ะ เพราะว่าน้ำยานางนี่เพิ่นจะเป็นยาเนาะค่ะเนาะ เป็นยาเกี่ยวกับพวกเกาต์ พวกอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นข้าวเบือจ้ะ ยายน้อยตำข้าวเบือ ตำบักพริกไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายน้อยก็จะเทลงไปเลยจ้า เทข้าวเบือลงไปเลยนี่ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ อีกแล้ว กินความฮ้อน ฟ้อนความเมาเนาะค่ะเนาะ จะได้แซ่บๆ จ้ะ น้ำยายน้อย กินน้ำยายน้อยแซ่บๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เฮาปรุงน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เฮาก็จะเอาเห็ด เอาผักเฮาลงเนาะค่ะเนาะ มา มา มาแซ่บๆ นำกันเลย เอาเห็ด เอาผัก เอาบวบเฮาลงไปเลยนี่ แซ่บๆ เลยจ้า มาแซ่บๆ นำยายน้อยเด้อ เพราะว่าเฮาแกงบ่โดนเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยก็จะใส่ลงไปพร้อมกันเลย ปกติยายน้อยจะใส่แบบว่า จะใส่บ่พร้อมกันค่ะ ทีนี้แบบว่าปลาเนี่ยเฮาต้มไว้แล้วค่ะ เฮาต้มปลาไว้แล้ว ทีนี้เฮาก็จะใส่เวลาบ่โดนเนาะค่ะเนาะ จะใช้เวลาบ่โดน ปล่อยเพิ่นเดือดพุบๆๆๆ ไปเลย โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาด มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำยายน้อยจ้ะ ขออนุญาตบาดคำ ยายน้อยลืมผักอีตู่ ยายน้อยก็เลยไปเอาผักอีตู่ วิ ตาแซ่บ มาเด้อ เอฟซีเอ้ย พี่น้องป้องปายมากินนำยายน้อย อื้อหือ สุดยอดเลยค่ะ กดบุบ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  เสร็จแล้วก็ยายน้อยก็จะใส่ผักอีตู่เนาะค่ะเนาะ แกงแบบนี้เลย แกงให้เอฟซีเบิ่งนี่ ใส่น้ำยานาง ใส่ข้าวเบือข้นๆ แซ่บๆ จ้ะ เว้ย เดี๋ยวยายน้อยซีมเบิ่งก่อนเด้อ กินคนเดียวเด้อ บ่ใส่ช้อนกลางก็อย่ามาดราม่ากันเด้อ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งไปโลดจ้ะ ยายน้อยก็เพิ่งอาบน้ำแปรงฟันใหม่ ยายน้อยก็ซีมบ่รู้เรื่อง แซ่บแล้ว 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 แซ่บแล้วจ้า ขออนุญาตใส่ผงวิเศษนิดหนึ่ง ผงวิเศษบ่พอ นี่จ้ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยไปเลยค่ะ เว้ย เว้ย ยายน้อยก็ได้ เหมือนผักอีตู่ก็อยากซ้ำอยากอันนั้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ซื้อมาใส่ตู้ไว้ เพิ่นก็จะจอบแต่สิซ้ำ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ มากินนำยายน้อย เสร็จแล้ว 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 แกงผักหวานใส่เห็ดขอนขาว ซื้อเห็ดขอนขาวมา 60 บาท แล้วก็ผักหวาน แล้วก็บวบ ผักหวาน อันเห็ดขอนขาวหั่น 60 บาทหั่น 2 ขีดค่ะ ขีดละ 30 หนักแต่ขาเพิ่นนั่นแหละ พี่น้องเอ้ย ก็คือเฮาซื้อมาแกง บ่เฮา คือเฮาซื้อมาอันนั้นเองเด้ มา ทีนี้แล้วละ มากินกับยายน้อยแซ่บๆ เลย แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ปิดแก๊สก่อนเด้อ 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 มา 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 คนหิวข้าวก็บ่แม่นคนอารมณ์ดีเด้พี่น้องเอ้ย ไปๆ ไปกินกันเลย ขออนุญาตไปหยิบบ่วง บ่วงประจำตำแหน่งมา ทีนี้หันมากินกันแบบนี้เลย ฮ้อนๆ เลย สิกินได้อยู่บ่ล่ะคะ เอฟซีค่ะ มันคือฮ้อนแท้ ค่อยๆ กินเอาเนาะ มองไปข้างหลังก็หกเลยเด้อ ห้องแม่ค้า ซดน้ำฮ้อนๆ แซ่บ เห็นแต่พี่น้องไทยลาวเพิ่นไปเก็บอันดอกกระเจียวไปหาหน่อไม้มาแกงใส่กัน โอ้ย สะออนเด้ เนาะ ยายน้อยหิวข้าวจนสั่น มื้อนี้ก็จะบ่มีหยังมากมายเนาะ <laughs> ขอยืมคำว่าพี่จ้ามาใช้ เฮาก็จะกินแกงผักหวานเน้นๆ เลยค่ะ สิบ่วางระเบิดบ่เนี่ยฮะ บ่เผ็ดบ่ บ่เผ็ดค่ะ แซ่บหวาน ยายน้อยสั่น ตะไคร้ ลืมเป่าบ่ได้เด้อ ฮ้อน บ่ใส่แว่นก็มองบ่ค่อยชัดละ ยายน้อยก็ได้ ยายน้อยสายตายาว มองไกลเห็น มองใกล้ก็บ่ค่อยเห็นละ <coughs> มองใกล้ก็บ่ค่อยชัดปานใด ยายน้อยกินพวกผักพวกหยังยายน้อยบ่ค่อยย่อยได้ แต่ก็เฮ็ดแนวใดเนาะ แซ่บ กินแบบนี้เนาะ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดไอดินกลิ่นฟางพี่น้องเอ้ย คิดฮอดไอดินกลิ่นฟาง คิดฮอดอันกลิ่นธรรมชาติบ้านนอกเฮา บ้านนอกบ้านป่าเนาะ กินอยู่หัวไฮ่ปลายนา เฮ็ดเวียกขึ้นมาเมื่อยๆ แซ่บๆ กินหยังก็แซ่บ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ หิวๆ เนาะ กินหยังก็แซ่บ มาเด้อพี่น้อง FC เบิดสุคู่สุคนกินนำกัน ลูกโดด กระทะน้อยเฮาใบนี้ บู๊ย ตั้งแต่ ห่วย บ่แม่นสิ 30 ปีแล้ววะพี่น้องเอ้ย ยายน้อยไปไสยายน้อยก็เอาไปนำ มันเป็นกระทะที่เอาไว้คั่วบักพริก ไว้คั่วบักพริก ไว้คั่วอันข้าวคั่ว มันใส่ดีดี ขนาดยายน้อยมากรุงเทพฯ ยายน้อยยังเอามานำเลย บักพริกแซ่บ พริกบ่เผ็ด เครื่องมันครบมันก็แซ่บ มีข้าวเบือ มีน้ำยานาง มันก็แซ่บ เครื่องเฮาบ่ครบมันก็บ่แซ่บเด้ แกงหยังก็ตาม ขาดน้ำยานางมันสิใสจิ้งลิ่งอยู่ มันสิบ่นัว โอ้ย อยากมีไข่มดแดงมาใส่เด้ มีปัญญาได้กินอยู่บ่ ไข่มดแดงนี่พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนอกบ้านนาหัว ยายน้อยไปหาสอยเองเลยแหละ ไข่มดแดงมาใส่ แซ่บ เห็นแต่พี่น้องเพิ่นไปสอย เห็นแต่พี่น้องเพิ่นแกงมาให้กิน ให้เบิ่ง บวบยังกินบ่ได้ค่ะ ฮ้อน บวบยังบ่กล้ากิน <laughs> ยังบ่กล้ากินบวบเทื่อ เพิ่นอมความฮ้อนได้บวบนี่ ลองเบิ่งก่อนเด้อ แกงหม้อหนึ่งก็ 100 กว่าบาทได้พี่น้องเอ้ย กว่าสิได้กิน เฮาอยู่ในเมืองค่ะ แล้วของก็บ่สดอีก แซ่บเด้ แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ พี่น้องเอฟซีอยู่เมืองนอกเมืองนามากินนำยายน้อยเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อ ผู้อยู่เมืองนอกหั่นคือสิบ่ได้กินเนาะ คือสิหากินยาก เห็นแล้วก็กินฮอดบ้านเนาะ มา มาแซ่บๆ นำยายน้อย คืออยากกินจั่งซี้มันต้องจ้ำแจ่วปลาแดกเนาะ มีหน่อข่ามาใส่เนาะ ใส่หน่อข่าหน่อยนึง ใส่ไข่มดแดงหน่อยนึง สุดยอดเลย ขอกินโดนๆ เด้อ เอฟซีเด้อ แซ่บๆ เด้อ ขออนุญาตบาดคำเอากระดาษทิชชู่ เอฟซีเอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮ้อน ขออนุญาตบาดคำเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดเหงื่อ อ้าย ชื่นใจ โอ้ย แซ่บ แซ่บ แซ่บแฮง แซ่บบ่ผิดหวังเลยค่ะพี่น้องค่ะ บ่สดเฮาก็กินตามภาษาบ่สดนี่แหละก็แซ่บคือกันค่ะ มันอยู่ที่เฮาแกงเนาะ มันอยู่ที่เฮาแกง คางตะไก่ยายน้อยกึบกับกึบกับอยู่ สดไปจั่งใดก็คือบ่นัวบะ ยายน้อยขอใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อน มันนัว แต่ว่ามันนัวแบบจางๆ อะนะ เข้าใจบ่ เอฟซี เข้าใจบ่ มันนัวแบบจางๆ มันนัวแบบบ่ลงล็อก ใส่น้ำปลาลงล็อกกันมานี่ แซ่บเด้ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน แซ่บ น้องข้างห้องเพิ่นเล่นกันจ๊อดแจ๊ดจ๊อดแจ๊ด ใส่ลูกโดดนำกันเลยค่ะ ลูกโดดหวาน ลูกโดดบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ย มันร้อนเนาะ มันร้อนน้ำตาเล็ด ข้าวก็ร้อนพี่น้องเอ้ย ข้าวยายน้อยก็นึ่งใหม่ๆ ได้นี่ ยายน้อยอุ่นข้าวเย็น กินยากได้หน่อยหนึ่ง เพราะว่ายายน้อยแกงฮ้อนๆ แล้วยายน้อยกินเลย เลยยากได้นิดหนึ่ง ฮ้อน กินแบบนี้แหละมันจั่งแซ่บ ข้าวติดมือ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำยายน้อยเด้อ ได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีเบิดสุคู่สุคน พี่น้องป้องปาย ทั้งเอฟซีใหม่ทั้งเอฟซีเก่า ที่เข้ามากดติดตาม มากดไลค์กดแชร์ มาคอมเมนต์ มาชมคลิปให้ยายน้อย เป็นกำลังแรงใจให้ยายน้อยเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยก็ขอขอบบุญขอบคุณเบิดสุคู่สุคนเด้อค่ะเด้อ ซดน้ำฮ้อนๆ ตอนเห็ด เห็นแต่น้องหนึ่ง เห็นแต่น้องหนึ่งกับอ้ายวินวินเพิ่นไปเก็บเห็ดบด โอ้ย สะออนเด้ เห็ดดินก็เริ่มออก เห็ดบดก็ออก เห็ดดินก็เริ่มออกแล้ว บ้านเฮาก็ได้ เห็นมันเก็บเห็ดดินกันแล้ว พวกเห็ดแดงเห็ดหยังก็เริ่มออกแล้วเนาะ อยู่กรุงเทพฯมันบ่มาเด้ กรุงเทพฯมัน ไปตลาดคลองเตย ตลาดคลองเตย ตลาดสำโรง จั่งสิได้กินค่ะ เห็ดดินค่ะ ซั่วมาฮอดพี้ก็บ่สดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาฮอดพี้ก็หลายมื้อ ก็ซั่วสิได้ขายก็จักจักมื้อเนาะ ซั่วเฮาสิไปเพาะ บางเทื่อก็จนบูดจนเสีย ซื้อมากินก็บ่คุ้มดอกค่ะ บางเทื่อหั้นยายน้อยเคยซื้อมาเห็ดขมหั้นจนแบบมีกลิ่น เอฟซีเพิ่นมาคอมเมนต์ยายน้อยบอกว่า ยายน้อยแกงขี้เหล็กบ่ใส่น้ำยานาง น้ำยานางยายน้อย สุดยอดบ่ อย่างข้นเลย ยายน้อยซื้อใบมันมา มาซอยเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปั่น ปั่น ปั่นแบบข้นๆ ปั่น ยายน้อยจะหมุนเวียนเอาน้ำยานาง ยายน้อยจะบ่เอาน้ำเปล่าใส่ได้ ปั่นน้ำยานางเสร็จแล้ว มาเทใส่ตะแกรงกรองเขาเนาะ แล้วยายน้อยก็เอาน้ำเก่าของน้ำยานางแหละไปปั่นอีกรอบ แล้วก็เอาน้ำเก่าของน้ำยานางไปปั่นอีกรอบ ข้นๆ เลย อันนี้น้ำสองเลยนี่ น้ำสอง น้ำหัวเพิ่นแฮงข้นจนเป็นยางเลย ยายน้อยแยกไว้ต่างหากน้ำหัวเพิ่น อันนี้น้ำหางเพิ่นได้นี่ น้ำที่สอง น้ำหัวเพิ่นยายน้อยเอาจนไปเป็นยางเลย เพราะว่าเป็นหยังยายน้อยจั่งเอาแบบนั้น ยายน้อยเอาไว้เพื่อยายน้อยเฮ็ดไอ้ห่อหมกหน่อไม้ เฮ็ดห่อหมกหน่อไม้ใส่ข้นๆ ใส่จนเป็นยางเลย น้ำยานางยายน้อย ยายน้อยซื้อมายายน้อยจะมาปั่นใส่ตู้ไว้แบบนี้ เวลาเราจะแกงข้นๆ เราก็เทน้ำยานางใส่แด่ แล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่แด่ผสมกัน ยายน้อยจะเป็นคนขาดน้ำยานางบ่ได้ แม้แต่แกงเห็ด <coughs> แม้แต่แกงเห็ดยายน้อยก็ใส่ บ่ว่าแต่แกงขี้เหล็ก บ่ว่าแต่แกงหน่อไม้ แกงเห็ดใส่ผักหวานจั่งซี้ ยายน้อยก็ใส่ มันจะแซ่บต่างกัน ขออนุญาตบาดคำ เป็นหยังยายน้อยจั่งหยุดคลิปบ่อย เพราะว่ายายน้อยเป็นคนแก่แล้วเนาะ เดี๋ยวก็สิไอ เดี๋ยวก็สิจามเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยก็เลยหยุดคลิป เห็นบ่ สิไอแล้ว มันไอค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัย ยายน้อยหยุดคลิปบ่อย ยายน้อยไอ ยายน้อยไอ ยายน้อยสำลัก ยายน้อยก็เลยได้หยุดคลิปบ่อยเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ เข้าใจกันเนาะ เฮาคนแก่แล้วเนาะ ไอใส่ไมค์บ่ได้ ไอใส่กล้องบ่ได้เด้ น่าเกลียดเนาะ ยายน้อยก็เลยขออนุญาตหยุดคลิปเด้อ ยุบตั้งหลาย <laughs> บ่ได้กินปลาเลยได้นี่ เอฟซี เลย ปลาอยู่ข้างล่าง ยายน้อยใส่ปลาสลิดนี่ค่ะ บ่ได้กินเลย บ่ได้กินปลาเลยเนี่ย กินปลามันต้องค่อยๆ กิน ต้องใจเย็นๆ ปลาสลิดแดดเดียว ยายน้อยเฮ็ดหมูพวงนะ ยายน้อยตากแดดไว้ <coughs> หมูพวงยายน้อยงามงามมื้อนี้ค่ะ แดดก็ฮ้อนสุดๆ เลย แต่ว่าแต่ตากหมูพวงแล้วพี่น้องเอ้ย ตากซางก็สุก ตากซางก็แห้ง มื้อนี้เป็นวันจันทร์ ยายน้อยสิไปขายของอยู่บ่ ยังว่า ไปก็สิไปค่ำๆ พุ้นละ มื้อนี้ก็สิบ่มีหยังมากมายเนาะ ไปค่ำๆ พุ้นละ ไปก็ได้ โอ้ย อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ อิ่มแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> ขออนุญาตเด้อ เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน น้ำตาเล็ด คลิปนี้ก็จะพอแค่นี้เด้อจ้าพี่น้องเอฟซีจ้า อิ่มแล้วจ้า ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์มากดติดตามให้ยายน้อย ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลเข้าบัญชี มีแต่ความโชคดีเด้อ สงกรานต์ปีใหม่ก็ได้ ขอให้มีแต่ความโชคดี ไปทางใดก็ได้ อย่าให้พบอันหาญ อย่าให้พานอันฮ้ายเนาะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยพ้นภัยอันตรายทั้งปวงเบิดสุผู้สุคน ญาติพี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคน คลิปนี้ก็พอแค่นี้ละจ้า อิ่มแล้วจ้า เว้าหยังผิดพลาดไปก็ เฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อ พี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อิ่มแล้วค่ะ ไปทำของขายต่อก่อนเด้อ บาดนี้หั่น